เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Tiger สายยกสูงนะครับของคันนี้เนี่ยมาจากอำนาจเจริญเลยครับมาไกลขนาดนั้นเลยจริงๆแล้วลูกค้าน่ะเป็นลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี เราเขาอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็ให้ญาติขับรถมาส่งแล้วก็มีการดีลผ่านการแชทคุยกันตลอดว่าอยากทำอะไรบ้างสุดท้ายแล้วคันนี้จบมาด้วยการที่ทำพื้นฐานรถก่อนโดยการที่ทำช่วงล่างทำระบบของเหลวระบบเครื่องระบบปั๊มนะครับหัวฉีดต่างๆที่จะทำให้มันวิ่งดีขึ้นเราทำรองรับไว้สำหรับยางใหญ่นะครับเพราะอันเดิมเนี่ยรถเข้ามา standard อืดมากเลยอืดกว่าปกติกว่ารถ standard ของ Tiger ด้วยกันเราก็เลยแก้ไขตรงนู้นก่อน
คันนี้จะเป็นสเต็ปทำยกสี่ยางสามสิบเจ็ดแล้วก็จัดเต็มเหมือนที่ทุกคันที่ผมทำเปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนกันชนหลังบันไดข้างทำสีใหม่ตัดท้ายนะครับจากรถเดิมๆเนี้ยเดี๋ยวรอดูกันเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่เรื่องของเครื่องให้อาจจะมีตัวไหนตันหรือว่าอะไรมีปัญหาลูกค้าอยากให้ฟิตเครื่องด้วยแล้วก็ทำช่วงล่างก่อนที่จะไปลุยเรื่องอื่นด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับ Tiger คันนี้นะฮะ นี้นะครับเราก็รับคันนี้เข้ามาอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นรถที่เจ้าของรถเนี่ยเขาอยู่ที่อเมริกานะครับจากการสอบถามแล้วเขาเนี่ยได้เคยคุยกับผมแล้วว่าอยากให้ผมมาหารถให้ซึ่งผมมาไม่สะดวกจริงในการหารถบางทีผมอยู่โคราชรถอยู่กรุงเทพรถอยู่ต่างจังหวัดผมไม่สะดวกวิ่งไปดูให้เขาก็เลยหายไปสักพักหนึ่งกลับมาอีกทีนึงน่ารักมากครับกลับมาอีกทีนึงมีรถมาให้ผมแล้วส่งให้ญาติที่เมืองไทยวิ่งเอามาให้จากอำนาจเจริญเลยน่าจะได้รถในจังหวัดเพราะป้ายเป็นอำนาจเจริญหรือเขาเพิ่งย้ายเข้าผมก็ไม่ทราบนะก็รถสภาพภายนอกสวยครับแต่ทีนี้ตอนญาติเขาขับมาเขาบอกรถมันอืดซึ่งเมื่อเช้าช่างผมไปลองก็อืดจริงๆอืดกว่าโดยปกติที่ควรจะเป็นเพราะผมเล่นรุ่นนี้หลายคันเนาะมันก็อืดกว่าที่ควรจะเป็นจริงๆแต่คันนี้จะเป็นสเต็ปทำยกสี่ยางสามสิบเจ็ดแล้วก็จัดเต็มเหมือนที่ทุกคันที่ผมทำเปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนกันชนหลังบันไดข้างทำสีใหม่ตัดท้ายนะครับจากรถเดิมๆเนี้ยเดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับส่วนคันนั้นก็ทำเป็นสเต็ปทรงแบบใช้งานนะครับพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายเนี่ยฮะสเต็ปใช้งานล้อแบบว่าไม่ต้องใหญ่มากนะครับแต่เน้นอะไหล่แท้นะครับเบ้าไฟตาลึกโลโก้แท้สติกเกอร์แท้ทำสีใหม่ทั้งคันอันนี้ใกล้เสร็จละเดี๋ยวเหลือนิดหน่อยนะครับคันนี้จะจัดเต็มน่าใช้เวลานานอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่เรื่องของเครื่องให้อาจจะมีตัวไหนตันหรือว่าอะไรมีปัญหาลูกค้าอยากให้ฟิตเครื่องด้วยแล้วก็ทำช่วงล่างก่อนที่จะไปลุยเรื่องอื่นด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับ Tiger คันนี้นะฮะ ที่เราวิ่งลองรถดูแล้วนะฮะเรื่องช่วงล่างก็มีนิดหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปสเต็ปอย่างอื่นพวกโช้คพวกยางสามสิบเจ็ดเราไม่ได้มี plan order สั่งไว้ละชุดยกทำสี custom ตามสั่งสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของซันแต่ว่าเรื่องของเครื่องที่อืดมากๆอืดกว่าปกติตอนนี้ผมอยากจะไล่เรื่องระบบน้ำมันใหม่ก่อนเพราะว่าคิดว่ารถเก่าเขาอาจจะไม่เคยได้ไล่มานะครับก็จะเป็นเรื่องของทำปั๊มนะครับอาจจะเปลี่ยนสปริงปั๊มนิดนึงนะฮะแล้วก็ปลายปั๊มปลายหัวฉีดล้างหัวฉีดทำระบบน้ำมันแล้วก็เรื่องของความซึมความเยิ้มนะครับเนี่ยรอบๆเครื่องเนี่ย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันสาดลงมาเยิ้มมาเต็มเลย เดี๋ยวผมจะอาจจะเปลี่ยนซีลพวกนี้ใหม่เพื่อให้มันสบายใจไปกับเราทีเดียวเพราะรถเราเพิ่งซื้อมากันด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะเลยเอามาให้ดูกันว่าประมาณนี้ว่าที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปของคันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการพวกนี้เราไม่สามารถรู้ค่าใช้จ่ายได้เลยทั้งหมดแต่เราจะมีการเช็คราคาแล้วเดี๋ยวประเมินค่าใช้จ่ายให้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้านะฮะ ของก็เริ่มทยอยมานะครับคันนี้ยังเหลือเรื่องของยางเรื่องของอะไรอีกพอสมควรเรื่องของเครื่องเรื่องของช่วงล่างอีกแต่ว่าวันนี้ของมาเราก็เลยจัด full set ถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก็เลยเอามาให้ชมด้วยทีเดียวเลยเป็นชุดยกซันครับกับโช้ค sub tank นะครับสายหน้าหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำช่วงล่างกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบเรื่องพวกนี้กันนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ Tiger คันนี้นะครับหลายอย่างที่เราถอดออกมาเพื่อที่เราจะมาเปลี่ยนบูชปีกนกบูชต่างๆที่เป็นลูกยางนะครับกากบาทเพลากลางพวกเนี้ยเราก็เลยถอดออกมาเก็บสีให้เพื่อที่จะสวยงามเดี๋ยวพอใส่ชุดยกตัดกับสีเทาจะยิ่งสวยขึ้นจานไปดิสดิสเบรกนะครับอะไรต่างๆนะครับมาเกือบครบแล้วนะฮะ นี่พวกบูชต่างๆอันไหนเราเบิกได้เป็นแท้เราก็เบิกแท้นะฮะอันไหนที่มีเทียบแท้ไม่มีแล้วเราก็เป็นเทียบไปแต่ก็ต้องดูเรื่องของเกรดคุณภาพนะครับซีลต่างๆนะฮะนี่สำหรับคันนี้เดี๋ยวเรารอใส่เข้าไปทำพื้นฐานของรถให้ดีก่อน แล้วหลังจากพื้นฐานของรถดีแล้วเรื่องของการตกแต่งไม่ใช่เรื่องยากครับนะฮะเราก็ทำให้ครบวงจรเลยสำหรับรถ Tiger คันนี้นะฮะ นี้เป็นขั้นตอนนะครับที่เราจะเปลี่ยนซีลต่างๆคอหน้าคอหลังฝาวาล์วอ่างเครื่องอ่างเกียร์นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราต้องเอาเครื่องลงสักหน่อยเนี่ยมันไหลเยิ้มลงไปถึงข้างล่างเลย นะครับที่เราบอกว่าเราไม่ได้ทำเครื่องคือจริงๆเลยอ่ะเราไม่ได้เปิดเครื่องไม่ได้ทำลูกสูบไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าพวกซีลต่างๆที่มันไหลมันเยิ้มเราทำได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะพวกเนี้ยเนี่ยเราทำให้เลยประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเรื่องของแต่งกันใกล้ละเดี๋ยวอันนี้อีกขั้นตอนเดียวก็จะใส่พวกชุดยกใส่อะไรกันแล้วนะครับ นี้นะครับจากตอนนั้นที่ผมให้ดูเรื่องของดินแดงแล้วเดี๋ยวพอดีเราได้รื้อเครื่องได้รื้ออะไรเดี๋ยวเราจะเนี่ยเก็บเรื่องของซอกดินแดงให้หมดนะครับจริงๆตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องขั้นตอนในการทำถ้ารถคันไหนทำเยอะทำเต็มเราทำให้ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางคนมาไม่ได้ทำสีมาใส่กันชนมาทำอะไรผมว่าถ้าไม่รื้อมันทำยากครับอย่างคันนี้เนี่ยรื้อทั้งหมดเลยช่วงลงช่วงล่างทำใหม่หมดใส่ชุดยกจัดเต็มระบบจากที่มันนี่แดงๆอย่างเงี้ย ด้านหน้าทำเสร็จแล้วก็จะต้องเป็นประมาณนี้ นี่ สวยงามเป็นไงฮะยังไม่ใส่ชุดยกยังหล่อขนาดนี้เลย นี่นะครับก็คือขั้นตอนของ Wheelspec เรา เครื่องตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝาครอบวาล์วที่ซีลซึมรั่วลงมานะครับนี่ฮะ พวกท่อพวกนี้เดี๋ยวเราจะทำการล้างเขม่าที่เป็นก้อนๆออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวหัวฉีดเราจะเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับทำความสะอาดปั๊มแล้วก็เทอร์โบมีน้ำมันซึมเดี๋ยวเราจะถอดเทอร์โบไปฟิตดูว่าใบหลวมไหมมีซึมมีรั่วตรงไหนไหมนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะทำพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะยกทำความสะอาดเครื่องแล้วก็ยกใส่เข้าไปแล้วก็มาดูอาจจะเติมคันเร่งไฟฟ้าเข้าไปนิดนึงเพื่อให้รถวิ่งดีขึ้นจริงๆแค่นี้นะครับสำหรับเครื่อง common rail ไม่ต้องมีอะไรมากนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ พวกซีลเทอร์โบที่เราถอดไปทำนะครับที่มันรั่วมันซึมเราก็ทำการเปลี่ยนซีลต่างๆแล้วนะฮะรอบนอกนะครับของเทอร์โบแต่ส่วนเครื่องนะฮะก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปเราก็ได้ทำการทำความสะอาดหมดเลยนะฮะ ไล่เลาะน้ำมันออกจนหมดนะครับนี่ฮะดูท่อนล่างท่อนล่างเราก็ทำเก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อความสะอาดอะไรเราก็แยกชิ้นออกมาทำความสะอาดหมดเลยทุกชิ้นก่อนจะประกอบเข้าไปเดี๋ยวเราจะล้างห้องเครื่องด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนถ้าลูกค้าลุยผมก็ลุยด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องคุยกันว่าขอบเขตในการทำประมาณไหนนะครับแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ
วันนี้นะครับของก็มาเกือบครบแล้วนะฮะอันนี้เป็นคร่าวๆที่เราพอจะเอามาเรียงพร้อมๆกันได้เพราะบางอย่างเนี่ยมันก็ยังคงต้องรอสินค้าที่จะมาอยู่คันนี้นะครับที่ดูมาก่อนหน้าคลิปแล้วก็คือทำสีเทาลัมโบตัดท้ายนะครับจัดทรงใหม่ทำช่วงล่างใหม่หมดนะครับชุดยกลูกค้าเลือกเป็นของซันตามที่เราแนะนำเพราะว่าชุดยกของซันเนี่ยเป็นชุดยกที่ได้มาตรฐานแล้วค่อนข้างสั่ง custom สีอะไรได้นะครับแล้วก็เรื่องของโช้คเป็นโช้คต่างตัดโดยเฉพาะสำหรับรถยกสี่นิ้วโดยเฉพาะของ Profender เป็นรุ่น sub tank นะฮะ sub tank สายล้อเป็นล้อ Lenso beadlock นะครับนะครับเป็น Max Monster แล้วเดี๋ยวล้อนะครับเพจเราจะให้ลูกค้าเลือกทีหนึ่งว่าเราจะทำสีอะไรนะฮะแล้วมาถึงเรื่องกันชน ซึ่งตัวนี้เป็นงานของทางเรานะครับอันแรกนี่เป็นกันชนหลังนะครับมันจะเป็นแบบพลิ้วบางไม่ใหญ่จนเกินไปบันไดข้างนะครับซึ่งบันไดข้างเนี่ยมีความแข็งแรงมากสามารถงัดกระแทกได้นะครับตัวนี้กันชนหน้านะครับตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่แข้งมาให้ดูก็คือเป็นกันชนหน้า วี สอง นะครับเป็นรุ่นพลิ้วบางเดี๋ยวจะมีแข้งมีเนียมปั๊มรูใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่มาถึงเรื่องของเครื่องเครื่องเสร็จแล้วเครื่องก็คือตอนนี้เทอร์โบเรามีการเก็บซีลเก็บอะไรต่างๆที่รั่วที่ซึมส่วนเครื่องเราทำสีทำความสะอาดให้หมดแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวของต่างๆที่จะมาก็จะเป็นเรื่องของท่อนะครับท่ออากาศที่เราจะต้องตีขึ้นใหม่แล้วก็ทำที่ body รถใหม่แต่ว่าพื้นฐานของรถนะครับเราลองต้องเริ่มที่ช่วงล่างก่อนช่วงล่างดีเครื่องดีทุกอย่างดีค่อยยัดของพวกนี้เข้าไปวันนี้เราก็เลยพามาดูของคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ
อะไรมาเพิ่มเติมนะครับเป็นพวกคลัตช์นะฮะของรถคันนี้แล้วก็พวกปั๊มน้ำพวกอะไรต่างๆนะครับที่มันสำคัญสำคัญนะฮะพวกนี้เราก็เบิกแท้เลยแล้วก็นี่ฮะติดตั้งเข้าไปแล้ว เก็บสีเก็บอะไรให้อย่างสวยงาม เปลี่ยนจานเบรกนะครับ ใส่ชุดยกด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังกำลังเก็บกันอยู่นะครับกำลังเก็บงานกันอยู่ พวกนี้ก็เป็นอะไหล่ที่เราทำเครื่องทำเรื่องของความอัตราเร่งของเครื่อง เดี๋ยวเราใส่คันเร่งไฟฟ้านะครับ เรื่องคลัตช์เรา test ดูแล้วนะฮะ เหมือนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไหนๆยกออกมาขนาดนี้แล้ว เราก็เลยเดี๋ยวจะทำทีเดียวเลยนะครับ อังแล้วก็จะใหม่ประมาณนี้ครับ มันก็ไม่ถึงขั้นใหม่มากเนาะ เพราะมันโดนแต่สิ่งที่เป็นความสกปรก โดนดินโดนอะไรมาเป็นสิบปี ยี่สิบปี แต่ว่าตอนนี้เท่ากับแห้งๆแล้ว แล้วทีเนี้ยปัญหามันก็คือเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำมันต่างๆที่มันซึมอยู่ตามเนี้ยออกไปหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเก็บงานกันนะฮะ ซีลต่างๆที่ตรงนี้รั่วซึมเราเปลี่ยนให้หมดแล้วครับ นี้เราทำการติดตั้งโช้คนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ยางให้เรียบร้อย แต่มันก็ติดอยู่แล้วครับ สำหรับยาง สามสิบเจ็ด นิ้วขอบ สิบหก นะครับ แล้วก็ยกสี่ ยังไงก็ติด เราจะต้องปาดแต่ง แต่การปาดแต่งต้องมีความมนสวย ส่วนด้านเนี้ยมันอาจจะไม่ติดมาก แต่ถ้าเราไม่ปาดเลย ระยะล้อมันจะเข้าไปชิดซุ้มมาก จนทำให้รถเนี่ยขาดความสวยงามของระยะซุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปาดตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้เลย แล้วก็อุดรูทั้งหมด นั่นคือขั้นตอนนะครับ แต่เราจะทำตรงนี้กันที่อู่สีนะครับ นะฮะ แล้วก็ตัดท้ายด้วยคันนี้นะฮะ สีเทาลัมโบครับคันนี้ นี้นะครับก็ถึงขั้นตอนรองพื้นแล้ว เพราะว่าท้ายก็ได้ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงตั้งสันตั้งวงเรียบร้อยแล้ว ปาดซุ้มเรียบร้อยแล้ว อุดรูเรียบร้อยแล้ว เก็บผุเก็บอะไรจนครบหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เรารอลงสีจริงกัน รถกลับมาจะทำสีแล้วนะครับ ไฟก็ยังเดิมๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ เป็นไฟท้ายรมดำ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็กันชนครับ ของเราเองงานเราเอง เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปบันไดข้างกันชนหน้ากันชนหลัง เดี๋ยวใส่ครบๆเลย ตอนนี้กำลังเก็บงานกันอยู่นะครับ ขัดแต่งตรงนั้นอยู่เพื่อรอใส่กันชนกันนะครับ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะ เมื่อวานนี้เราก็เริ่มไล่เช็คอะไรว่าเราจะเปลี่ยนอะไรบ้างภายใน พวกแผ่นกันความร้อน พวกมือเปิดต่างๆ คิ้วยางต่างๆ แล้วก็ไปจนถึงไฟท้าย ไปจนถึงเขาเรียกว่าอะไหล่ภายในช่องแอร์นะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของคิ้วยางด้านนอก ตรงรีดน้ำตรงประตูนะฮะ ก็ไล่สั่งแล้ว ของก็มาแล้ววันนี้เดี๋ยวผมพาดูเนาะ ก็ค่อยมาใส่ล้อกันนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้จบก่อน เก็บภายในที่เรารื้อเบาะหรืออะไรไปทำก่อน เพราะคันนี้ภายในค่อนข้างเละบอกเลยว่าเละครับ แต่ตอนนี้เรากำลังแก้ไขกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้คืนแค่ไหนนะครับ ผ่านเราแล้วต้องเนียนต้องสวยนะฮะ แต่ขออย่างเดียวไม่เร่งครับ คันหนึ่งสองสามสามสี่เดือน ผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะทำสีแห้งช้าก็เดือนกว่าแล้วครับ ถ้าใครแบบรีบใช้รถก็อาจจะต้องผ่านไปก่อน เพราะว่าผมเนี่ยเห็นรถอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยดูคลิปผมจะรู้ เดี๋ยวตอนเนี้ยเหมือนจะเสร็จ เดี๋ยวรอดูตอนเก็บความสะอาดครับ อยู่กันเป็นอย่างนั้นนะเป็นอาทิตย์ตามซอกตามมุมเก็บกันเป็นอาทิตย์จริงๆนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันสำหรับคันนี้อะไหล่มาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูอะไหล่ของแท้หมดครับ ครับสำหรับอะไหล่ของคันหนึ่งนะครับของไทเกอร์ที่เราจะต้องเก็บงานกัน เพื่อที่จะให้มันดูเนียนออกมาเป็นสีเดียวกัน สีไม่ fade ไม่ต่างกันแบบนี้นะครับ เพราะบางทีรถมันนาน บางคนก็ไปเปลี่ยนมาทีนึงไปหานี้มาใส่ทีนึงแต่ละรอบไม่เท่ากันสักคันครับนี่ดูรอกองกันแบบนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าทำออกมาแล้วมันจะเพิ่มความเนียนให้กับรถได้มากแค่ไหน รายการของรถไทเกอร์นะครับมากันเพียบเลยทีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับนี่เรามีสต็อกกันไว้เลยสี่แผ่นโลโก้แท้ต่างๆ มือเปิดนะครับ มือเปิดนี่พวกมือเปิดต่างๆ แล้วก็พวกไฟมุม ไฟมุมรมดำของทางเราก็เป็นแท้เหมือนกันนะครับ นี่ อะไหล่เพียบเลย ก็เดี๋ยวเราจะจับยัดเข้าไปในแต่ละคันที่เราทำนะครับ ของไทเกอร์ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไร กระจุกกระจิกเรามีหมดนะครับ แม้แต่กระทั่งโลโก้เล็กๆอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งสติกเกอร์ครับนี่ สติกเกอร์พวกนี้ก็เป็นแท้นะครับ สำหรับไทเกอร์คันนี้นะครับคอนโซลเขาเรื่องพวกเรือนไมล์เขาเนี่ยทำสีมามันเลยดูเยินไปหน่อยผมเลยแก้ไขใหม่ดีกว่านะครับแล้วก็นี่พวกท่ออากาศใส่แล้วนะครับไฟใส่แล้วเหลือพวกกระจังเหลือเก็บงานเล็กน้อยๆสกูปหน้าใส่แล้วตัวนี้ถอดไปทำสีนะครับแล้วก็เรากำลังจะเจาะใส่กันชนหลังกันอยู่นะครับนี่กันชนหลัง สำหรับใครที่ซื้อกันชนหลังแล้วไปใส่นะครับผมส่งไปทั่วประเทศเลยแล้วหลายคนก็ถามว่าใส่ยากไหมจริงๆไม่ยากครับเราเจาะรูแค่นี้ นี่เจาะแค่นี้ใส่เข้าไปยึดกับชัสซีเดิมได้เลยไฟท้ายไฟมุมเปลี่ยนไปแล้ว แอล อี ดี ตัวนี้เป็นไฟดำนะครับให้เพื่อให้รับกันจะได้เท่หน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะตัด liner อันนี้ยังไม่มี liner เดี๋ยวเราจะตัดลายตัดต่อ liner ให้เรียงลายกันให้สวยลายต้องเรียงกันให้ลงตัวไม่มีการขบกันนะครับส่วนภายในเรากำลังฟอกเก็บงานกันอยู่คันนี้ก็เละจัดครับนะฮะพื้นต้องฟอกใหม่ทุกอย่างต้องฟอกใหม่กำลังลุมกันอยู่นะฮะ นี่นะครับรายละเอียดของเบาะนะครับเวลาเราเย็บไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะฮะหรือว่าเบาะนะครับเราเย็บแบบนี้เลยเป็นผ้าเดิมในยุคใกล้เคียงลายใกล้เคียงในยุคนั้นเดินได้แบบเดิมทุกอย่างสไตล์เดิมหมดเลยนะฮะให้มันดูดีอันนี้เป็นเบาะด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการทำภายในของเราครับถ้าไม่ได้ใส่เบาะแต่งเบาะอะไรก็เป็นประมาณนี้ไป อ๋อยางมาอย่างหล่อเลยครับ นี่เป็นล้อคอสมิกสิบนิ้วนะครับ ยางสามสิบเจ็ดนะฮะ ดอกนี่ก็เป็นดอกที่เราขายกันประจำเลยกับคันนี้ สีเป็นสีเทาลัมโบนะ ผมก็เลยให้ตัดกับล้อตัวนี้ ตอนแรกลูกค้าอยากเลือกเป็นล้อพวกล้อเลนโซ่ที่มีเพจ beadlock bead อะไรเงี้ยทำสีแต่ผมว่าอย่างเงี้ยดูได้นานนะครับ ก็ลองเราแต่งแบบนั้นเยอะแล้วเราลองเปลี่ยนสไตล์ออกไปนะครับ โช้คเป็นโช้ค Profender ครับ ยกสี่สั่งตัดพิเศษครับ ภายในกำลังเก็บกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะฟอกให้หมดเลยเก็บรายละเอียด เพราะคันนี้มาเละจริงบอกตรงเลยมาแบบเละมาก คิ้วยงคิ้วยางเปลี่ยนให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ สีก็เนียนแล้วเดี๋ยวรอขัดเก็บอีกทีหนึ่งท่อใส่แล้วเรียบร้อย วันนี้ล้อมายางมาเลยพามาถ่ายให้ดู แล้วก็ชแวบพามาดูอีกคันหนึ่งนี่คันนี้เดี๋ยวเสร็จพร้อมๆกันคันนี้ ใครดูแล้วดูคันนี้เสร็จแล้วนะครับ อยากดูคันนี้ต่อนะครับ ฝากไปไล่ดูในช่องของเราด้วย w e s p e c Channel นะฮะนี่คันนี้โช้คมาเป็นรุ่นเดียวกัน Profender สั่งตัด สี่ นิ้วเฉพาะตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ล้อเป็น Evo Cross นะฮะสามสิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับยางนี่ เดี๋ยวรอดู สอง คันนี้ฮะแล้วก็เนี่ยครับใครรู้ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ทำแค่เพลงออฟโรดนะครับ เก๋งแจ๊สยาริสวีออสทุกรุ่น คือรถทุกรุ่นดีกว่ามาได้หมดเลยหรือแม้กระทั่งรีโบนะฮะนี่อันนี้รถผมเองนะครับรีโบนะครับแม็กยางโช้คช่วงล่างครบในที่เดียวเลย Wheelspec โคราชครับนะฮะรอดูครับคันนี้หล่อแน่นอน ชิ้นงานพลาสติกนะฮะทั้งเบิกใหม่ทั้งเก็บงานพ่นสีซ่อมแตกออกมาเนียนแบบนี้เลยครับแผงจิ้งหรีดนะฮะภายในมือปงมือเปิดหรือแม้กระทั่งนี่ตัวนี้ ออกมาไม่ว่าจะกี่คันกี่ชุดเนี่ยจัดไปพร้อมกันเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับชุดยกตั้งศูนย์แล้วทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาใส่กันชนกันกันชนอันนี้เป็นกันชนของทาง Wheelspec เรานะครับ ก็แบบสไตล์นี้เลยแล้วเดี๋ยวจะมีแผ่นแข้งปิดตรงนี้เพื่อความสวยงามนะฮะแล้วเดี๋ยวกระจังเดิมเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับเบาไฟตาลึกใส่แล้วท่ออากาศตีให้ใหม่แล้วเดินท่อให้ครบหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะออกมาหล่อแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ค้ำเพลานะครับค้ำเพลาหลังเพื่อกันบิดตัวนะฮะเวลาไปออกตัวแรงๆแล้วก็นี่เรากำลังถ่ายน้ำมันด้วยนะฮะน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยครบแล้วแหละเหลือใส่กระจังอีกนิดนึงนะฮะตั้งศูนย์แล้วเรียบร้อยนะฮะเหลือเก็บรายละเอียดอีกสักหน่อยก็ได้ละสำหรับคันนี้นะครับนี่คันนี้เรากำลังทำกันอยู่เหมือนกันอันนี้เป็นสายหมอบครับ วันนี้นะครับเป็นวันอีกสองวันจะเข้าสงกรานต์นะครับเราก็จัดกันเต็มนะครับเพราะว่าลูกค้าทุกท่านเราเข้าใจว่าอยากจะเอารถไปใช้จริงๆตามกำหนดการแต่ละคันก็น่าจะเก็บรายละเอียดดีๆก็น่าจะนู่นแหละครับไม่เกินยี่สิบวันที่ยี่สิบแต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลลูกค้าอยากเอารถไปลุยอยากเอารถไปโชว์ในช่วงเล่นน้ำช่วงสงกรานต์เนาะเป็นกระบะด้วยทั้งหมดสี่คันครับอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งคัน สีน้ำเงินนะครับอีกหนึ่งคัน แล้วก็ สาย เสือใหญ่อีกสองลำเสือเล็กสายหมอบอีกลำหนึ่งสี่ลำเดี๋ยวเราจะส่งให้ได้ภายในวันเสาร์เนี่ยครับเพราะว่าวันอาทิตย์เป็นวันสงกรานต์แล้วนะฮะก็ลุยกันแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็จะสามทุ่มละไล่กันให้เต็มที่เอาให้จบนะครับผมเก็บทุกรายละเอียดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยกระจังหน้าแผ่นกันความร้อนเข้ามุมเนี่ยฮะไม่ใช่ว่าถ่ายไกลๆแล้วสวยใกล้ๆก็ต้องเนียนด้วย นี่ฮะ แต่ละคันใส่กันความร้อนทุกคันใส่คิ้วยางเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครบใส่ชุดยกทุกอย่างครบนะฮะคันนี้ก็กำลังเก็บกันอยู่ภายในนะครับก็ได้โชว์กันแบบเต็มๆแหละสงกรานต์นี้นะครับแต่ละคนคงจะถูกใจกันนะครับก็ทุกอย่างนะครับเนี่ยฮะขนาดรถเสร็จแล้วนะฮะบางคนไม่เข้าใจรถเหมือนจะเสร็จแล้วทำไมไม่ผมเก็บอย่างเงี้ยมาสามวันละไล่เก็บไล่เก็บภายนอกภายในช่วงล่างคือเก็บทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะฮะเอาให้เต็มที่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครมาดูสไตล์การทำเสือของร้านวีลสเปคเรา ก่อนที่เราจะไปถ่ายคลิปถ่าย rolling พวกนี้วันนี้เราก็มาตั้งไฟให้ลูกค้านะครับเอาจนนาทีสุดท้ายเลยตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วนะครับนี่ก็จะออกมาประมาณนี้แล้วดูทรงฮะหล่อแล้วเก็บรายละเอียดกันแบบทุกจุดจริงๆนะฮะเดี๋ยวรอไปดูตอนเสร็จจบพร้อมๆเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูว่าทำอะไรกันไปบ้าง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Tiger สายยกสูงนะครับของคันนี้เนี่ยมาจากอำนาจเจริญเลยครับมาไกลขนาดนั้นเลยจริงๆแล้วลูกค้าน่ะเป็นลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี เราเขาอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็ให้ญาติขับรถมาส่งแล้วก็มีการดีลผ่านการแชทคุยกันตลอดว่าอยากทำอะไรบ้างสุดท้ายแล้วคันนี้จบมาด้วยการที่ทำพื้นฐานรถก่อนโดยการที่ทำช่วงล่างทำระบบของเหลวระบบเครื่องระบบปั๊มนะครับหัวฉีดต่างๆที่จะทำให้มันวิ่งดีขึ้นเราทำรองรับไว้สำหรับยางใหญ่นะครับเพราะอันเดิมเนี่ยรถเข้ามา standard อืดมากเลยอืดกว่าปกติกว่ารถ standard ของ Tiger ด้วยกันเราก็เลยแก้ไขตรงนู้นก่อนหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาใส่ชุดยกนะฮะจัดทรงล้อนะครับเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมหลังจากนั้นเราก็ไปทำสีตัดท้ายนะครับคันนี้ทำสีตัดท้ายทำสีเป็นสีเทานะครับเป็นตัว Ford Next Gen นะฮะก็จะออกมาประมาณนี้ออกอมฟ้าๆนิดนิดนึงนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนเบ้าไฟตาลึกนะครับไฟมุมรมดำมีจมูกนะฮะของทางร้านเรากันชนหน้านะครับบันไดข้างกันชนหลังเป็นงานของทางร้านเราที่ขึ้นงานเองหมดเลยนะครับเป็นทรงแบบนี้ก็จะดูพลิ้วบางหน่อยไม่ให้ดูเทอะทะจนเกินไปถ้าเทียบกันก็เหมือนรถเก๋งแล้วมาเติมสเกิร์ตข้างนั่นแหละสเกิร์ตหน้านิดนึงนั่นแหละครับให้ดูเรียบร้อยนะครับยางเป็นยางสามสิบเจ็ดครับใส่ล้อขอบสิบหกใส่ชุดยกสี่นิ้วครับของซันนะฮะโช้คเป็นโช้ค Profender sub tank นะครับปรับแปดนะฮะก็ sub tank สายนะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดภายนอกก็จะประมาณนี้ยังไม่นับพวกช่วงล่างต่างๆที่เรียกว่าชุดใหญ่มากสำหรับคันนี้ด้านหลังเรามีทำคานเสริมเพื่อที่จะรับแรงเวลารถเนี่ยมีอัตราแรงขึ้นนะครับการเพลาพลิกการเพลาดังเราใส่เข้าไปด้านหลังให้ด้วยด้านหลังไฟท้ายก็มีไฟมุมรมดำนะครับที่เป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนภายในคันนี้เนี่ยเรียกว่าหุ้มหนังใหม่หมดเลยอยากได้เป็นเบาะทรงเดิมๆแต่นั่งสบายๆก็เรียกว่าหุ้มหนังเป็นตัวหนัง ยุคเดิมแบบเดิมแต่เป็นสีครีมนะฮะก็ออกมาเรียบร้อยส่วนพลาสติกต่างๆภายในที่สีมัน fade ไม่เท่ากันหรือว่าอะไรภายในพวกช่องแอร์ที่มันหลวมเราเปลี่ยนให้ใหม่พลาสติกต่างๆเราเก็บสีเป็นสีภายในให้เนียนพร้อมทั้งฟอกภายในหมดทั้งคันเรียกว่าเก็บเนียนเก็บรายละเอียดออกมาประมาณนี้อ่าและมีตามท่ออากาศนะครับสไตล์ของทางเราพร้อมทั้งท่อไอเสียเป็นท่อสแตนเลสก็น่าจะไม่มีอะไรให้บรรยายแล้วก็ดูที่รถเอาดีกว่าเนาะออกมาหล่อๆแบบนี้นะครับจริงๆเลยรถหลายคนจะถามมาว่าคันนึงทำหมดเท่าไหร่จริงๆมีตั้งแต่ สองแสน กว่ายัน สามแสน กว่าอยู่ที่งบเลยแต่คันนี้หมดไปสัก สี่แสน กว่าบาทเพราะว่าลูกค้าทำพวกเกี่ยวกับเครื่องด้วยทำเต็มเลยช่วงล่างยกใหม่หมดเลยด้วยก็เลยออกมาประมาณนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะทำรถแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถทุกยุคทุกสมัยหรือ Tiger แบบนี้ Wheelspec เราจัดให้อ้ออีกอย่างหนึ่งครับที่ทุกคนชอบถามมาว่าตัดท้ายต้องยังไงอะไรยังไงเวลาผมตัดท้ายผมใส่ชุดยกผมทำใบวิศวกรรองรับให้ด้วยให้คุณถือใบวิศวกรรองรับเนี่ยไปที่ขนส่งของภูมิลำเนาของท่านเลยนะครับสามารถไปแจ้งจดได้เลยว่าเราตัดท้ายแล้วเรียบร้อยเราใส่ชุดยกแล้วเรียบร้อยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องนี้ว่ารถจะโอนไม่ได้นะครับกับ Wheelspec เราทำให้ครบจบทีเดียวเลยฝากไว้ด้วยนะครับ Wheelspec ทุกช่องทาง search ว่า Wheelspec ทุกแพลตฟอร์มจะเจอเราเลยหรือใครอยากทำรถแบบนี้ทักมาได้ที่ไลน์ส่วนตัวผมผมตอบเองทุกข้อความมี at sign นำหน้า เก้าสิบ คานะครับไลน์ของผมนะครับ at sign นำหน้า เก้าสิบ คาก็จบแบบนี้เลยฝากไว้ด้วยครับใครสนใจก็ Wheelspec โคราชจัดให้ครับสวัสดีครับ
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a